เอาละครับมาดูอันนี้กันดีกว่าครับภาคเกอรีมิกิมิเรเกอรีมีการทำระยำของไรเดอร์เนี่ย ผมพูดตรงๆฮะ อันนี้ฮะ โอ้โห ชัดเจนฮะ อาการเป็นยังไงฮะ ตาย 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 ตายนะใช่ฮะไอ้ฮะ เฮ้ย ตายหาไปเนี่ย เสือกตายหากันไปกันไปทำไรเดอร์เรียวคีที่เรียวคีตายครับอิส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 สิบ เรียวคีเรียวคีเรียวเรียวเรียวคีโอ้ชิบหายแล้ว นี่ ดีเคก็ตาย เฮ้ย ตัวของวอลแคนวอลแคนปีดึง2ปี10ปี17ปี ปีดึง2ปี10ปี17ปี คือให้มาตายเรียนแบบว่าเอ้ยแบบเฮ้ยดังเป็นมีมดังมาตายกันอีกแล้วจะนางเอกตายแล้วนางเอกตายซีรีส์ตายมาแป๊บไม่เหลือตาย อันนี้ต้องรอดูต่อไปนะสำหรับตัวของดีเคก็ตายเพราะว่าทำระยำไม่เยอะสำหรับตัวของดีเคมาตรงมาตายเนี่ยโอ้โหโคตรปวดหัวเหลือเกิน โอ้โห คนนี้เขามากันเลยฮะกับตัวของดีเคเป็นพระรองของในเรื่องดีเคซึ่งในเรื่องเนี่ยโอ้โหเรียกว่ายังไม่มาแต่ว่าดีเคมากันอย่างแน่นอน ซึ่งตัวของดีเคแกเดี๋ยวมาเนี่ยแปลงร่างกันด้วยนะ ซึ่งมาแปลงร่างเนี่ยทางร่างสีแดงตัวของวอลแคนโอ้โหเอ็กเซลนี่มากันอย่างแน่นอน เอ้ยอ่ะก็ต้องคุยกันหน่อย ซึ่งถามว่า ซึ่งไอตัวของวอลแคน พระเอกของเราเดี๋ยวที่อะไรว่ากันไป เป็นอะไรที่แบบว่าอะไรว่ากันไปฮามาก what the fuck ว่าโอ้โหอะไรว่ากันไป double ที่โผล่มาในซีรีส์ในภาคเรียวคิแต่ว่า รอดูว่าแต่ว่า Accel ในว่ากันไปสำหรับตัวของวอลแคน